ก่อนเล็งก่อน headshot กราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผม RmzGamingStudio <laughs> ทรมานซอมบี้ <laughs> ครับเกือบเกมอะไรวะ จำไม่ได้ <laughs> ที่อะไรวะ Tiber Simple อะไรสักอย่าง Tiber Box 2 Life ชื่อแม่งจำยากเฮียจริงๆผมจำไม่ได้นะ ดูสิจะเสกไอตัวนี้มา เฮ้ยอย่าตามมาเฮ้ยเฮ้ยขอโทษกูแล้วเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวไปนึง RPG เอื้อตายหาคาที่ <laughs> มันเป็นเกมที่แบบแนวยิงซอมบี้นะเฮ้ยอย่าตามมึงกี่ตามมายันเกิด โอ้ ชิบหายแล้ว มาสู้กัน เอาชิบหายแล้วกระสุนหมด มาสู้กันเดี๋ยวเมื่อไหร่มึงจะตาย เราต้องใช้ไพ่ตายแล้ว เดี๋ยวปืนไหน ปืนนี้ด้วยกันซองนะซอง snipe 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 ก่อน มึงจะไปไหนยักหนาวะ รู้ว่ากูเลงอ่ะ มึงตาย ต้อง headshot ไป headshot ดิต้องตายยากชิบหาย เอ้าไอ้เหี้ย มองหาใครอยู่ไม่เจ็บหรอไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอนี่ นี่ดองคีนะเปลี่ยนปืนเก็บปืนแป๊บ เป็นไงเกมนี้เป็นเกมเสกของนะเหมือนกะหรี่มอสนะไม่ใช่นะแกรี่มอส บอลลูนแป๊บเสกบอลลูนนะ ไม่นะไม่เอาไม่เอา ดิฟโก้นะอันนี้คืออะไรเดี๋ยว อันนี้อะไรเนี่ย ไม่เอาไม่เอานะตอนนี้จะมาเล่นยิงซอมบี้นะเกมนี้ก็เพิ่งโหลดมา มีโทรศัพท์ด้วย ไหนดูสิตอนนี้กำลังอยู่ใน พิกัด00มีเวลาบอกด้วย นี่คือปืนอะไรนะยังไม่รู้เหมือนกันเพิ่งโหลดมาเล่นสดๆและก็แค่สดนะ แป๊บหนึ่งนะ คืออันนี้ซอมบี้เลย อุ้ยแม่งนี่ก็จะตัวใหญ่ที่ไหนได้ ทำอะไรได้วะ แม่งทำอะไรได้ เดี๋ยวไอ้ปืนนี้มันคือปืนอะไรอะ ไม่รู้แหละ โคก เดี๋ยวนะมึงอึดอึด เดี๋ยวนะ ต้องขี้ตายหานะ แม่ อันนี้อะไรไม่รู้นะไม่เชี่ยวชาญปืนนะไหนลองลูกซองสิ มันจะมามัน เดี๋ยวออกห่างๆมันก่อนนะเพื่อความปลอดภัยของชีวิต สไนสไน สไนสไน ดองขี้ไปทีละตัวแล้ว โหดูมันสลบ โอ้โห my god สลบไปทีละตัว เดี๋ยวนะไม่เล่นทำไมเล่นนี่แม่งเลย นะครับ ตายไปทีละตัว เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง RPG แม่ง เสกใครดีวะ เดี๋ยวแป๊บนึง เสกไอ้นี่มา ใส่นี่หนีเอามาอยู่ไหนวะ เดี๋ยวเสกมาแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อเสกใหม่ได้นะมันเสกไม่ให้ติดนะ ติดยังอ่ะติดแล้ว เล็งได้นะ <laughs> ตายโคตรอนาถ มึง ฮีโอ้ฮีโอ้ย ไม่น่าเสกเยอะ
ไม่น่าเสกเยอะ มาสู้กัน เดี๋ยวเมื่อไหร่มึงจะตาย
โอ้ย ไม่น่าเสกเยอะ โอ้โหโอ้โหโอ้อยู่ไหน อยู่ไหนนะ เฮ้ยเฮ้ย ยิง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 แม่งเลย อย่าเพิ่งมารีโหลดกระสุนโอเคนะ ก็เป็นเกมแนวนี้นะไอ้เหี้ยอย่าตามมายิงแม่งเลย
อย่าเพิ่งมารีโหลดกระสุน โอเคนะ ไอ้เหี้ยอย่าตามมายิงแม่งเลย
โอ้ไม่น่าเสกมาเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยช่วยด้วยเดี๋ยวมันเดินวนทำไม ยังไม่ทันเกิดเลยตายแล้วโอ้โหโอ้เยอะเกมอะไรวะเนี่ย ตายไปตัวนึงอะ ตายไปสองตัวแล้ว ตายไปละอ๋อใช้ได้นะ อ๋อ เดี๋ยวเรา ปืนนี้มันเล็งได้ก็ ถ้าเล็งได้ก็ต้องจัดการอย่างนี้มอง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 อะไรเอ้ยมีปัญหาเหรอ ยิงหลัง ดองดองอะ เพื่อนแม่งงงทำไมมึงตายวะ เริ่ม นี่ดูแม่งเล่น ทำไมเพื่อนเราตายหมด ทรมานปีศาจ กูตายแล้ว นี่มัน อยู่เฉยดิ โอ้โหแม่งเอ้ย อยู่เฮ้ยกูยิงดิ ใส่แม็กใหม่แม่งเลย อ๋อ ตายเอ้ากูเพิ่งเห็นหน้าทำไมแม่งตายเฉยเลยวะ ยิงซอมบี้เล่นๆนะ เล็งหัวแม่งเอาไปไหนไปไหนเอามีเรื่องมีเรื่องอันนี้มีเรื่องบูแม่งเลย มึงต้อง ไม่เห็นกูใช่ไหม เอากระสุนไม่บูไปตอนนี้ หาเรื่องกู เหมือน GTA เลย แต่อะไรวะเนี่ย เครื่องบิน อ๋อ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อรถ นะครับมีรถให้ด้วย ขับได้ไหมเนี่ย รถ ขับไงวะ อ๋อเอาไว้ขึ้นย้ายสิ่งของนะปืนนี้ ก็นึกว่าจะอะไร อ๋อ รถกูเป็นรถกูไปไหนเนี่ย ปล่อยรถ ไปไหน รถกู โอ้ จะได้รถ <laughs> ชิบหายแล้ว เกมนี้มันประสาทแดกกันชัดเลย เสกมันมีอะไรที่เสกได้ไหม ไม่ใช่ซอมบี้อะคุณผู้ชม ไหนดูสิ มีอะไรให้พี่มั้ง อันนี้อะไร อันนี้อะไร อ๋อ ปุ้งชักแล้วก็ยิงชักชักชักนะ เราจะส่งท้ายรถนะ ยิงแม่งเลย รถแม่งไม่พังวะ เคลียร์เลย ลองกดมั่วๆดู เราจะไม่ยุ่งนะไอ้พวกนี้นะเป็นเรื่องเลย import model ไม่ใช่ อันนี้อะไรเนี่ยต้องไปที่ตรงนี้เดี๋ยวดำ นะครับ มืออาจจะน้อยหน่อยนะ แม่โอ้ใส่แม็กแม่งเลย และนี่ก็คือการบุกซอมบี้ขั้นเทพ ไม่เกิดวะ รอเทพตายไม่เกิดโอ้ แม่ ไม่เกิดวะ นะครับ เอาหาย ไปที่รถดีกว่า มันตั้งค่าอะไรได้อีกไหมเนี่ย โมเดลอันนี้อะไรอ่ะ โวนะ front โวนะ NPC spawn key number 10 คนแม่งเลย 3 คีย์3นะ ไม่เห็นเกิดอะไร เดี๋ยวนะใช้อันนี้ดิ แผ่นบินได้ เอาไปไหนแล้ว <laughs> มันทำอะไรกับไอ้นี่ได้มั้ง อ๋อ มันเหมือนฮอกกี้อ่ะ คุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ แม่ เกมนี้มันช่างมันอะไรอย่างนี้ แม่ แม่งกระเด็นไปไหน <laughs> เดี๋ยวมันกดไม่ติด นะครับสำหรับเกมนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ชอบกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ไปที่ธงแบบ <laughs> ยังจะมาพูดต่อ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาคลิปนี้ไปก่อนนะ ก็กด sub ให้ด้วยนะ ไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้นะครับ สำหรับเกมนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ชอบกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะ แล้วก็ไปที่ธงแบบ <laughs> ยังจะมาพูดต่อ นะครับ ก็สำหรับวันนี้ลาคลิปนี้ไปก่อนนะ ก็กด sub ให้ด้วยนะ ไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณมากที่รับชมคลิปนี้นะครับ